ทางจังหวัดเลยค่ะมีการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินและแผนเผชิญเหตุท่าอากาศยานเลยเต็มรูปแบบค่ะ ที่ท่าอากาศยานเลยอำเภอเมืองเลยนะคะนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินและแผนเผชิญเหตุท่าอากาศยานเลยเต็มรูปแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสมมุติว่าถ้าเกิดขู่วางระเบิดแล้วเกิดเหตุระเบิดบนเครื่องบินขณะที่จอดบนภาคพื้นท่าอากาศยานเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะซึ่งก็มีหลายภาคส่วนเลยมีการซ้อมคือเรียกได้ว่าต้องมีการร่วมมือทุกภาคส่วนตั้งแต่การสื่อสารการประสานงานทางกู้ภัยทางโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆเนี่ยคือเขาเรียกมาฝึกซ้อมกันเต็มระบบเลยนะคะซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยก็ได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับ ยี่สิบหก หน่วยงานด้วยกันที่มาร่วมซ้อมในครั้งนี้ค่ะซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมโครงการฝึกซ้อมแผนด้วยค่ะ
ท่านผู้ว่าจังหวัดเลยนะครับ กล่าวว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวมีความสำคัญ แล้วก็เป็นเป็นจำเป็นแก่เจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่
ทำให้มีความรู้แล้วก็ปฏิบัติการได้อย่างถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
ไอ เค โอ นะครับ ได้ร่วมกันฝึกซ้อมบนโต๊ะจำลองสถานการณ์
อืม
ทำให้เกิดความเข้าใจก่อนปฏิบัติการฝึกซ้อมจริง แล้วก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติตามแผนฉุกเฉิน ไปสู่การปฏิบัติเมื่อเกิดสถานการณ์จริงครับ
ค่ะทางด้านของนายจักรวาลศักดิ์รัตน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเลยนะคะก็ได้บอกว่าทางสนามบินเลยหรือว่าทางท่าอากาศยานเลยเนี่ยรับผิดชอบในการบริหารจัดการดูแลรับผิดชอบท่าอากาศยานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามกฎหมายตามระเบียบประกาศข้อบังคับคำสั่งต่างๆนะคะตลอดจนเรื่องของอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องด้วยเพื่อให้การอำนวยความสะดวกความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารแล้วก็บุคคลอื่นที่มาใช้บริการทางสนามบินรวมไปถึงเรื่องของการขนส่งสินค้าค่ะ
ซึ่ง
อันอันนี้แผลแผลจำลองนะ
แผนจำลองใช่ใช่ครับ
อุ้ย อุ้ย
แต่งได้เหมือนครับแต่งได้เหมือน
เออ
ทีนี้ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าการฝึกซ้อมเนี่ยได้ผลยังไงบ้างก็ยกตัวอย่างสถานการณ์เครื่องบินของประเทศเพื่อนบ้านที่ตกหลุมอากาศแล้วต้องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม อืม
อันนั้นนะครับเราได้รับคำชมเยอะเลยนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยทำได้ดีมาก
อืม อื
นะครับ
มใช่ค่ะแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยเนาะเพราะว่าสนามบินต่างๆในประเทศไทยค่ะเขาจะมีแผนการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นประจำทุกปี
ครับ
ค่ะ